น้ำท่วมหาดใหญ่ที่สงขลาคลี่คลายมาเกือบเดือนแล้วนะคะแต่ว่าขยะและความเสียหายหลังจากน้ำลดเรื่องนี้ยังต้องจัดการกันต่อยาวๆค่ะวันนี้หลายหน่วยงานระดมกำลังจัดบิ๊กคลีนนิ่งมาช่วยกันเก็บขยะทำความสะอาดเพื่อฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่ขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้าย่านเศรษฐกิจเริ่มนำของออกมาค้าขายกันแล้วเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ บรรยากาศช่วงค่ำคืนบนถนนเสน่หานุสรณ์ย่านเศรษฐกิจสำคัญของเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังจากน้ำท่วมคลี่คลายที่นี่ยังพบว่าเงียบเหงานะคะร้านค้าแผงลอยสองข้างทางที่เคยเปิดให้บริการยังปิดอยู่เนื่องจากเจ้าของร้านยังไม่พร้อม เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่กลับเข้ามาในพื้นที่ แต่ว่าวันนี้ค่ะพื้นที่ข้างโรงแรมขอให้ร้านค้ากลับมาค้าขายอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเชิญชวนกระตุ้นนักท่องเที่ยวให้กลับมาเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย มีร้านค้าให้ความร่วมมือนะคะแม้ว่าอุปกรณ์จะยังไม่พร้อมเพราะว่าอุปกรณ์บางส่วนหายไปกับน้ำท่วม เจ้าของร้านบอกว่าจากการประเมินวันนี้มีลูกค้าเพียงแค่ร้อยละสิบเท่านั้นและคาดว่ากว่าที่นักท่องเที่ยวจะกลับมาอีกครั้งน่าจะเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนปีหน้าทำให้ปีใหม่นี้ยังไม่ได้คาดหวัง
พี่ว่าเนี่ยนะ ถ้าพี่พี่รอลุ้นช่วงตรุษจีนเนี่ยแหละค่ะ ต้องรอเทศกาลอย่างเดียวเลยพี่ว่า เพราะว่าถ้ามาเลเขาเข้ามาปกตินี้ตรุษจีนนี่มาเลจะเข้ามาเยอะ ก็เลยว่า ต้องลุ้นอีกทีว่าหาดใหญ่จะฟื้นทันไหม เพราะดูจากตอนนี้นี่เขาก็คือทุกคน เริ่มต้นกันไม่ถูกอะน้องนึกออกใช่ไหมพอเราเดินบางทีเรา วันนี้กูจะเริ่มยังไงดีอะ จะทำแบบไหนดีอะคือทุกคนแบบเหมือนพ่อค้าแม่ค้านี่ คือมันมันอะอย่างอย่างขายเสื้อผ้านี่เขายังนี่ใช่ไหมอย่างของกินบางที เราต้องเริ่มยังไงดีวะอะไรเงี้ยอุปกรณ์ข้าวของอะไรมันไปกับน้ำหมดนะ
อีกจุดสำคัญคือย่านตลาดกิมหยงค่ะตอนนี้เริ่มมีเจ้าของนำสินค้ามาทยอยวางขายกันแล้วที่แผงร้อยละสามสิบนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้สินค้าทั้งหมดเสียหายไปกับน้ำท่วมผู้ประกอบการต้องสั่งซื้อสินค้าใหม่เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง
ก็ขอให้หาดใหญ่อะ ฟื้นฟูเร็วอะ เพราะมันเศร้ามาก ดูจากขนาดเสาร์อาทิตย์ก็ยังไม่มีคนเดินเลยเพราะเขารู้ว่ากิมหยงนั้น ยังไม่กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเพราะว่าข้างในตัวเองลองเข้าไปดูก็ยังไม่มีร้านไหนเปิดอีก บางร้านก็ยังทาสีอยู่เลยบางร้านก็ยังล้างอยู่อีก นั่นแหละ พวกเราแบบ คือพอน้ำลดเราก็มาล้างเลย พอเริ่มเขาให้เอาของมาตั้งเราก็ออกมาตั้งมาดับเลย ก็เลยเร็วสุด
ฟื้นฟูต้องใช้เวลาอีกระยะละค่ะ ยังมีแผงลอยในตลาดกิมหยงยังอยู่ระหว่างการซ่อมแซม ขณะที่บางรายตัดสินใจคืนร้านไม่เช่าที่ต่อเพราะว่าขาดเงินทุนนะคะ ตลอดเช้าวันนี้หน่วยงานต่างๆ รวมทั้งจิตอาสาจากหลายพื้นที่กว่า สามพัน คนค่ะ มาร่วมกิจกรรม Big Cleaning ช่วยทำความสะอาด เก็บขยะ ฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ทำให้ขยะและสิ่งของที่เสียหายจากน้ำท่วมนำออกจากพื้นที่เอาไปทิ้งเกือบทั้งหมด ส่วนกลุ่มทัวร์ลงหาดใหญ่ซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพเมื่อวานนี้ มาถึงหาดใหญ่เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็ลงพื้นที่ย่านชุมชนโชคสมาน ซึ่งเป็นอีกชุมชนหนึ่งซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร วันนี้เน้นทำความสะอาดตามซอกซอยต่างๆ และวันพรุ่งนี้จะไปอาสาล้างบ้านให้กับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งมีการสำรวจไว้ก่อนหน้านี้ ก่อนจะเดินทางกลับในช่วงค่ำพรุ่งนี้ค่ะ